ตอนที่51คิดมากไปแล้ว ข้าก็แค่ขอบคุณเจ้า แต่ว่า ฮะ หากเจ้าแสดงออกได้ดีตลอด ข้าก็อาจจะพิจารณานะ ข้าต้องทำได้ดีแน่ๆ เจ้าคอยดูได้เลย องค์ชาย ทำไมเจ้ายังอยู่ที่นี่ ไม่รู้เรื่องจริงๆ พะยะค่ะ กระหม่อมทูลละ เรื่องไร้สาระนี่คืออะไร กลับไปต้องบอกให้แคนจัดการกับเขาซะหน่อย เฮเรมบูไม่ค่อยพอใจนะ จะไม่เป็นไรหรือ ไม่เป็นไร เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ข้าชินแล้วล่ะ โกรธแล้ว เราทะเลาะกัน เป็นการส่วนตัวนะ พวกเจ้าโตมาด้วยกันหรือ นอกจากเขาแล้ว ก็ยังมีแคนคนที่เจ้าเคยเห็นมาก่อน คนนั้นนะหรือ รูปลักษณ์ของเขา ถ้าดูจากรูปลักษณ์ของเขาแล้ว เขาคงยืนดูพวกเจ้าสองคนทะเลาะกันใช่หรือไม่ เจ้าอย่าถูกหน้าตาใสซื่อของแคลนหลอกสิ เขาแข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเรา หา มีโอกาสจะแสดงให้เจ้าเห็นว่าแคนเอาชนะเฮเรมบูได้เช่นไร เจ้าจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ล้อเล่นด้วยไม่ได้ที่สุด เดี๋ยวสิ เจ้าจะพาข้าไปไหน จะไปที่ไหนได้อีกล่ะ แน่นอนว่าต้องกลับไปพักผ่อน จริงสิ ข้ายังไม่ได้ทำโทษเจ้าเลย ข้าเป็นห่วงเจ้าทั้งคืน แต่เจ้ากลับมาเรียนรู้ดาบกับคนอื่นงั้นหรือ คือว่า แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ ยังดีกว่าไปซ่อนตัวและร้องไห้คนเดียว ข้าจะไม่ร้องไห้ แทนที่จะนั่งร้องไห้ ข้าจะล้างแค้นให้ฮันทักด้วยตัวเอง ข้าดูออกว่าเจ้าจะจัดการกับวิหารเช่นไร หากเป็นไปได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะพาข้าไปด้วย ฮะ นี่คือเหตุผลที่เจ้าอยากเรียนรู้ดาบหรือ ใช่ ทำให้ข้าอิจฉาจริงๆ ตอนนั้นที่ข้าฆ่าเจ้าเมืองที่ทุจริตนั่น เจ้าก็ตัวสั่นด้วยความกลัว แต่ตอนนี้กลับเต็มใจที่จะหยิบดาบเพื่อเด็กคนนั้น มีอะไรให้อิจฉาล่ะ หากทำได้แล้วก็ หากทำได้ล่ะ ก็ข้าไม่อยากให้เจ้าไปเอาชีวิตคนอื่น ข้ารู้ว่าเจ้าหนักใจ แต่ข้าไม่อยากให้ใครมาแทนที่ข้าในใจเจ้า แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ดังนั้นข้าจะสอนเจ้าใช้ดาบและยอมให้เจ้าล้างแค้นให้เด็กคนนั้น แต่หลังจากนี้หัวใจของเจ้าต้องมอบให้ข้าทั้งหมด เข้าใจหรือไม่